สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเขียนก็จะมาทำน้ำยาป่าไก่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาป่ากันนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ เอาต้มน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ใส่พริกลงไป แล้วก็ใส่เครื่องลงไป เครื่องของเราก็จะมีกระชาย หอมแดง กระเทียม ใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้ด้วยค่ะ แต่ไม่ต้องใส่ข่านะคะ แล้วก็ใส่ปลาทูลงไปเนาะ ต้มค่ะ ต้มจนกว่าสักพักหนึ่งอะค่ะ ประมาณสิบนาทีเนาะ เอาไว้งั้นละค่ะ ให้หอมๆ น้ำมันหอมๆ เดี๋ยวค่อยตักออก จากนั้นก็ตักออกให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็จะมาตำค่ะ เอาพริกแกงนะคะ มาตำ ตำจนแหลกนู่นละค่ะ ตำให้แหลกๆเลยนะคะ หอมค่ะ ยายเขียนไม่เคยปั่นเอาค่ะ มีแต่ตำ เสร็จแล้วก็ใส่ไปในหม้อเลยค่ะ หม้อน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้เมื่อกี้นี้แหละค่ะ จ้ะ จากนั้นก็ตำปลาทูใส่ค่ะ เอาปลาทูมาแกะ แล้วก็ตำใส่ไปเลยค่ะ ขั้นตอนวิธีทำก็บอกให้ละเอียดขนาดนี้เลยค่ะ นี่ใส่เนื้อปลาทูลงไป นี่ เดือดแล้ว เดือดแล้ว กลิ่นหอมแล้ว กลิ่นหอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านเลยค่ะทุกคน นี่ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ จะมีไก่ จะมีเนื้อไก่ มีตีนไก่ มีปีกไก่ค่ะ ใส่รวมกันไป มีอยู่ในตู้เย็น ยายเขียนก็คัดออกมาทำค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่กระชายหั่น ตะไคร้หั่น ใบมะกรูดใส่ลงไปอีกรอบนึงค่ะ เอาโรยหน้านะคะ ค่ะ จากนั้นก็ชูรสลงไปค่ะ เกลือจ้ะ นางเอกของเราก็คือเกลือค่ะ ทุกอย่างต้องใส่เกลือค่ะ แล้วก็ช้อนฟองออกด้วยนะคะ เวลามันเดือดช้อนฟองออกเลยค่ะ ช้อนออกให้หมดนะคะ ค่ะ น้ำก็จะได้ใสๆ จากนั้นก็ใส่เลือดไก่ลงไปเลย นี่ ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ถึงตอนนี้แล้ว ค่ะ จากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป นี่เป็นเมนูในตู้เย็นนะคะ ที่ซื้อมาไว้ ใส่พริกคุณป๊อปลงไป นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน นี่ เสร็จแล้วค่ะ ทำไว้รอเพื่อนๆมากินด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กินมาเด้อจ้า เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะไปซื้อขนมจีนค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อขนมจีนมาเลยนะคะ ดูหน้าตาค่ะ น่ารับประทานไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ชมคลิปวิดีโอยายเขียนจนจบค่ะ วันนี้เป็นเสนอเมนูน้ำยาป่าไก่นะคะ